ตอนนี้เราก็ข้ามมาฝั่งพระนคร และตรงท่าช้าง การพัฒนาเมืองคือเรื่องสำคัญ ครับท่าช้างก็เลย พัฒนา อย่างมากมายนะครับ ศิลปากรก็ พัฒนาอยู่ นะครับ พัฒนา อย่างสวยงาม อนาคตเรา คงได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆเพิ่มมากขึ้น ปกติ ฝั่งพระนครฝั่งนี้เราจะขี่จักรยานกัน แต่วันนี้ เราใช้เดินเท้าครับ ระยะทางมันไม่ได้ไกลอะไรมากมาย มันก็ ไม่ได้เหนื่อยอะไร วันนี้ก็ดูว่าอากาศเป็นใจฝนไม่ตก แดดไม่แรง นะครับก็ได้เลย จริงๆถ้าคนกรุงเทพ ใช้รถให้น้อยลงแล้วมาเดินเที่ยวให้มากขึ้น ผมว่าน่าจะดีนะ นี่ครับโอ้มีการแผงพระนะครับตลาดแผงพระวันอาทิตย์ นะครับริมถนน มหาธาตุอย่างนี้ดีกว่าถ้าว่ากันอย่างนั้นครับเพราะฝั่งขวานี้เราก็เป็นวัด มหาธาตุแล้ว นะครับตลาดแผงพระ ไม่รู้ว่าเราจะเจอ เพื่อนร่วมอุดมการณ์หรือเปล่าเฮียสิทธิ์ นะครับ อนุเฮียสิทธิ์จะเดินมาเจอกันหรือเปล่าไม่ทราบ เดี๋ยวเราคอยดูกัน